ท่านพี่อยู่นี่
สบายดีไหม
ดี
ซื้อจือล่ะ
ปลอดภัยดี
งั้นก็ดีแล้ว อ๋อกองทัพแบ่งเป็น3ทางโจมตีลัทธิ5เซียนตอนนี้ทัพใหญ่ตั้งฐานห่างไปเพียง30ลี้ยามอินถอนค่ายยามเหมาน่าจะถึงช่องแคบเทวะ
เร็วเพียงนี้
อ๋อนี่ ข้าจุดไฟตรงนี้ ลัทธิจะสังเกตเห็นหรือไม่
เห็น
ดี หลังจากเจ้าไปครึ่งชั่วยามข้าจะจุดไฟที่นี่ เจ้ากับซือจือต้องระวังตัวด้วย ห้ามโดนจับตัวไปเด็ดขาด
ได้
นี่คือน้ำมันถง ติดไฟไวมาก
โอ้จริงสิท่านพี่
ฮะ
นี่คือข่าวกรองที่จู่หลงส่งมาหวงอี้อ่านและเผาทิ้งข้าเก็บมาได้เพียงครึ่งเดียวซือจือบอกว่านี่รหัสลับเขาแกะไม่ออก
ฮะ แผนการชิงผิงดำเนินมาถึงขั้นไหนแล้ว
จะลงมือ3 วันหลังจากนี้จูหลงจะปรากฏตัวในช่วงสุดท้าย
เยี่ยมไปเลย
ซือจือจะแยกกองทัพฝีมือดีเข้าสู่กองวิทยาการทหารเพื่อชิงเอาภาพร่าง
ถึงตอนนั้นที่กองต้องส่งสัญญาณเตือนปิดภูเขาค้นหาแน่
เขาจะใช้นกกางเขนไม้ไผ่หนีและเอาภาพร่างไปไว้ในที่ที่จูหลงกำหนดจูหลงจะมารับเอง เป็นโอกาสเดียวที่จะจับเขาได้
จะให้ข้าช่วยอะไรบ้าง
ประตูหลังของฝ่ายประกอบมีกลอนอยู่ต้องสะเดาะจากด้านนอกเท่านั้นไม่เช่นนั้นซือจือจะติดอยู่ด้านใน
นี่หวงอี้วางแผนบ้าอะไรส่งเขาไปตายชัดๆ
หวงอี้บอกให้ไปโดดทางตะวันตกแต่หากเป็นเช่นนี้เขาจะต้องเดินตามที่หวงอี้ขีดไว้อาจทำให้เกิดเรื่องได้
เข้าใจแล้ว ซือจือคิดรอบคอบจริงๆบอกให้เขาวางใจได้ประตูหลังของฝ่ายประกอบข้าคิดหาทางเอง
ได้ หากซือจือหนีไปแล้วยังต้องซ่อนตัวอีกไหม
ซ่อนต่อไป รอคำสั่งข้า
ท่านพี่ ข้าอยากกลับบ้านแล้ว
ใกล้แล้ว ตอนนี้วังหลวง กำลังวางแผนปราบลัทธิห้าเซียนให้สิ้นซาก ขอแค่จับตัวจูหลงได้ก็จะกำจัดลัทธิห้าเซียนได้ทันที ตอนนั้นก็จะได้กลับบ้านแล้ว ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะ วางใจ
ข้าต้องกลับแล้ว
ระวังตัวด้วย
ผู้บัญชาการศึกหลี่เหยียนสู่ฮั่นหนานเจิ้ง
ฟ้ามืดดาราพราย นกกังเขนบินมุ่งใต้ โบยบินรอบแมกไม้สามหน ก่อนทิ้งตนฝากกายไว้บนกิ่ง แม้ชาวเมืองเต๋อ จะทรยศหักหลังราชวงศ์ฮั่น แต่ความเป็นนักกวีก็นับว่ายังไม่ขาดหาย กลอนบทนี้ เขียนได้ดียิ่งนัก
ท่านแม่ทัพ ท่องได้ดีมากกว่า
ไม่ใช่ข้าท่องได้ดี แต่ฉินตัวนี้ต่างหากที่ดี เศร้าจริง
ครับ
ฉินนี้ได้มาจากไหน
ท่านแม่ทัพ ครั้งก่อนมหาเสนาบุกทัพเหนือข้าน้อยได้นำมาจากเทียนสุยด้วย มันถูกเก็บไว้ที่ห้องสมบัติ ทหารเว่ยไร้คุณธรรมขุดสุสานโบราณนำของมีค่าไปส่วนฉินตัวนี้ก็คือหนึ่งในนั้น มีผู้รู้ดนตรีบอกว่าฉิน ตัวนี้ สร้างโดยกษัตริย์เหวิน ในใจข้าเองก็มีข้อสงสัยอยากให้ท่านแม่ทัพตรวจดู
ฉินตัวนี้กษัตริย์เหวินเป็นผู้สร้างหรือไม่ข้าไม่อาจตัดสินได้ แต่ฉินตัวนี้ ต้องมีชื่อเสียงในยุคโจซางแน่นอน ฉินนี้มีชื่อว่า ห้าวจง
ห้าวจง เป็นยังไงล่ะครับ
ฉินตัวนี้น่ะมีเสียงเพราะกังวาน ราวกับเสียงของระฆังที่ดังกังวานไกล ตำนานกล่าวว่า ป๋อหยาก็เคยเล่นฉินนี้ ต่อมาตกทอดสู่ทายาทรุ่นที่12ของลู่ซังที่ชื่อว่าฉีหวนกง
โอ้ ในเมื่อ ถ้าแม่ทัพรู้จักชิ้นนี้ก็ถือว่ามันได้มาอยู่กับคนที่คู่ควร อยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้ว
เศร้าจริง ชิ้นนี้เป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์
ท่านแม่ทัพ ชิ้นนี้ อยู่ในมือคนที่หยาบอย่างข้าน้อย ก็เป็นเพียงแค่ของเล่นชิ้นดีแค่ไหนความโง่เขลาก็กลบราศีหมดทว่าแม่ทัพบรรเลงชิ้นนี้ย่อมไปได้ไกลและยิ่งใหญ่กว่า เหมือนกับ ต้าฮั่นที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านต้องสยบอูตีเว่ยได้แน่บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง พอคิดถึงตรงนี้ เหมือนสายตาของข้าเฟิงอิง ได้เห็นแสงสว่างและมั่นใจเกินร้อยเท่า
เศร้าจริงนึกไม่ถึงว่าเจ้าจะมีใจมั่นเช่นนี้นะ มา
ท่านแม่ทัพเชิญ เชิญ
ดื่ม
ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้วผู้อาวุโสกวนทางศาลเทพภูผาไฟไหม้แล้ว
พวกเจ้าไปตรวจดูหน่อยครับ
ครับ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เสียงฉินนี้ช่างสง่างามราวกับกองทัพอันยิ่งใหญ่เป็นการแสดงว่าการกวาดล้างลัทธิครั้งนี้จะต้องได้รับชัยชนะเป็นแน่
ภายในพรุ่งนี้ต้องได้รับข่าวดีแน่ คือความหมายที่แท้จริงของมัน
เศร้าจริงมาเดิมอีกจอกหนึ่ง
เชิญท่านแม่ทัพ เมื่อครู่ที่ท่านบรรเลงฉินนี้ ช่างเป็น บุญหูของข้ายิ่งนัก
ข้าแกร่งแต่ว่ามีความอ่อนโยนอยู่หากจะมีผู้ใดสักคนมอบกายและใจให้ฉะนั้นถึงจะเรียกว่าคู่ฟ้าประทาน
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เศร้าจริงเจ้านี่ไม่เข้าใจดนตรีซะเลยนะดังนั้นจึงไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งหากอยากหาผู้มีความสามารถเช่นนี้คงต้องรอคอยวาสนาเสียแล้วล่ะนะ
หากว่าท่านแม่ทัพ ไม่รังเกียจ ข้าน้อยมีผู้หนึ่งอยากจะแนะนำให้
หากเจ้าแนะนำเหตุใดข้าต้องรังเกียจล่ะ
คนผู้นี้ คือนางเป็นนางโลมจากหอจือเยียน
เฮ้ยสถานที่อโคจรดนตรีโอ้โลมพันนั้นอย่าพูดอีกเลยนะไม่อยากฟัง
เอ๋ ท่านแม่ทัพคงยังไม่ทราบ แม้ว่านางจะเป็นนางโลม แต่เป็นสตรีที่มากความสามารถไม่เพียงแต่จิตใจดีงามแต่ยังมีใจอาถรรพ์อีกด้วย
โอ้
ไม่ปิดบังแม่ทัพละ ตอนที่ข้าน้อยหลบหนีมาก็ซ่อนอยู่ใต้ที่นั่งรถม้าของนางนั่นล่ะถึงออกมาจากนานเจิ้งได้
อ๋อที่แท้เป็นเช่นนี้เอง ในเมื่อเป็นสตรีที่มีความสามารถฉะนั้นก็เชิญมาหน่อยจะเป็นไร
ข้าน้อยจะจัดการให้
มางั้นดื่มก่อนดื่มดื่ม ดื่ม
เฮ้ย
หัวหน้าสามกองรวมตัวเรียบร้อย
แม่ทัพฝูจงนำทัพมุ่งหน้าสู่ช่องแคบเทวะ
เคลื่อนพลได้
เคลื่อนพล
เคลื่อนพล
รายงาน
หยุด
แม่ทัพหูจงมีคนไปเตือนผู้ลัทธิห้าเซียน
ยังหากจะท่านบูชาอีกไกลแค่ไหน
ถึงช่องแคบเทวะแล้วเหลือไม่ถึง5 ลี้
พร้อมบุก เดินหน้าเต็มกำลังเจอศัตรูฆ่าทันทีไม่ต้องรายงาน
ครับ ครับ
เดินหน้าเต็มกำลังเจอศัตรูฆ่าทันทีไม่ต้องรายงาน เดินหน้าเต็มกำลังเจอศัตรูฆ่าทันทีไม่ต้องรายงาน
เจ้าลัทธิ เจ้าลัทธิ
แตกตื่นอะไร
ทหารสู่ล้อมเขาพลศึกพร้อมโจมตีแล้ว
อยู่ห่างแค่ไหน
เข้าสู่ช่องแคบเทวะแล้วไปถึง5 ลี้
จะต้านหัวหน้าทัพไปก่อนอพยพทันที
ขอรับ โย อย่านะ
แม่ทัพหูจงล้อมด้านนอกของลัทธิบุกเข้าจุดยุทธศาสตร์แล้ว
<laughs> ดี แต่ถ้าคำสั่งข้าจับให้หมดข้าทิ้งให้หมดทั้งผู้อาวุโสและเจ้าลัทธิให้ทองร้อยช่าง
รับคำสั่ง
<laughs> <laughs> เอ๊พี่ถังปิง ลัทธิห้าเซียนเป็นหนามยอกอกมานานพินาศในพริบตา <laughs> เป็นเรื่องน่ายินดีนัก
บัดนี้กองทัพอานุภาพเกรียงไกล พวกเขา ย่อมพินาศย่อยยับแน่
เฮ้ยพี่ถังปิงไม่รู้อะไรเสียแล้วความสำคัญของการกำจัดลัทธิห้าเซียน ไม่ได้อยู่ที่ตัวของลัทธิห้าเซียน
เช่นนั้นคือ
คือกฎแคว้นที่มีมานานบอกว่าการบุกทัพเหนือเฉาเว่ย มันผิด
ท่านหัวหน้ามองการไกล ทว่าหัวหน้าข้าน้อยมีเรื่องเร่งด่วนจะรายงานท่านแม่ทัพ
อะ
เฝิงอิงปรากฏตัวแล้ว
อะไรนะ อยู่ที่ไหน
หนานเจิ้ง
เจ้ารู้ได้อย่างไร
เขานัดเจอข้าเพื่อพูดคุยความในใจ
หัวหน้าเกา คดีใหญ่การจับกุมเฝิงอิงยังไม่สิ้นสุด เจ้ามีโอกาสที่ดีเช่นนี้ ทำไมถึงไม่จับตัวเขาเอาไว้
หัวหน้าลี หัวหน้าเฝิงโอ้ไม่สิเฝิงอิงนั้นเป็นหัวหน้าเก่าของน้องถังปิ่ง และเขารู้กลยุทธ์ของหน่วยข่าวกรองอย่างทะลุปลุกโปร่งอีกอย่าง หากเขาไม่ได้อยู่ในที่ปลอดภัย จะกล้ามาเผยตัวได้ยังไง
เขามาพบกับเจ้า แล้วพูดอะไรบ้าง
เขา โอ้กำแพงมีหูประตูมีช่อง หัวหน้า เชิญ
ข้าเจอพี่ชายแล้ววางใจ
อีกไกลแค่ไหน
ใกล้ถึงแล้วครับออกถ้ำไปทหารก็ตามไม่ทันแล้ว
ทิ้งคนไว้20ปิดปากถ้ำไว้
ขอรับ เร็วติดตามไป
ข้อมูลที่แม่ทัพหลี่เหยียนใช้ทำลายหยางอี เฝิงอิงเป็นคนมอบให้อย่างนั้นเหรอ
หักหลังหยางอี หมากตานี้เขาวางได้ไม่เลวเลยนะ
หูจงไม่เคยเอ่ยเรื่องนี้กับข้ามาก่อนเลย
แบบนี้ก็แปลว่า หัวหน้าหลี ท่านโดนแม่ทัพหลีเหยียนทอดทิ้งแล้ว เรื่องมาถึงขั้นนี้ข้าเกาถังปิง ยังต้องปิดบังท่านไปเพื่ออะไร
หัวหน้าเกา ที่เจ้ามา ยุยงเช่นนี้ ต้องการสิ่งใด
ข้าถูกส่งมาฆ่าท่านขอรับ วันที่กำจัดลัทธิห้าเซียนได้แล้ว ท่านจะเป็นวีรบุรุษผู้สละชีพในสงคราม
น่าขันนัก หากเจ้าลงมือลับหลัง เกรงว่าข้าหลีเหมียวคงยากจะป้องกัน แต่บัดนี้
ข้าก็กังวลในเรื่องนี้ ถึงวางยาในน้ำดื่มท่านไง <laughs> แต่ท่านวางใจเถอะ ไม่ใช่ยาพิษ แค่ยาชา ที่ข้าคุยกับท่านไปเรื่อยเปื่อย เพราะรอให้ยาออกฤทธิ์ ฝีมือธนูข้าไม่ดี ยิงดอกเดียวคงจะไม่เข้า หากท่านไม่ตาย จะทำให้เสียแผน ดังนั้นข้าจึงต้องทำเช่นนี้ ขอแค่ท่านขยับไม่ได้ ข้าก็จะยิงท่านได้อย่าง แม่นโอ้ ท่านก็จงไปอย่างสงบเถอะนะ เฝิงอิงก็ไม่ใช่ผู้ชนะหรอก ชัยชนะที่แท้จริง เป็นของพวกเราก๊กเวย ข้านั้น ก็คือจูหลง อึ้งไปเลยละสิ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ